สวัสดีค่ะ สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก ได้ร่วมเป็นประธาน เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก ณ สำนักเลขาธิการ ศูนย์ พี อี เอ็ม เอ วันสุขภาพจิตโลกตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปี หัวข้อระดับโลกในปีนี้ คือการสร้างสุขภาพจิต และความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนที่มีความสำคัญระดับโลก งานนี้รวมถึงการเปิดตัวเว็บไซต์ และการจัดการโซเชียลมีเดียสำหรับสำนักเลขาธิการ พี อี เอ็ม เอ Center บริการการรักษาและการดูแลผู้ป่วยที่ใช้สารเสพติด เอส ยู ดี ในโรงพยาบาล บริการสายด่วน พี อี เอ็ม เอ และแนวทางการต่อต้านการรังแก เว็บไซต์และการจัดการโซเชียลมีเดียจะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มในการอัปเดตข้อมูลและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต และความสะดวกในการเข้าถึงบริการ บริการสายด่วน พี อี เอ็ม เอ จะรวมถึงบริการให้คำปรึกษา ข้อมูลบริการด้านสุขภาพจิต การระดมการสนับสนุนด้านจิตสังคม การส่งต่อและติดตามผลบริการเหล่านี้ สามารถใช้ได้ผ่าน หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ และ หนึ่งหนึ่งสอง การโทรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต จะถูกส่งไปยังหมายเลขสายด่วนของศูนย์ พี อี เอ็ม เอ บริการการรักษาและการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาการใช้สารในโรงพยาบาล จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เส้นทางส่งต่อผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มี เอส ยู ดี ผ่านแนวทางการดูแลที่ต่อเนื่อง สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มการเข้าถึงทางการแพทย์ในการรักษา เอส ยู ดี ตามหลักฐานที่โรงพยาบาลส่งต่อผู้ป่วยแห่งชาติ จิกมี่ดอจีวังชุก ซึ่งจะขยายไปยังโรงพยาบาลประจำเขต ส่งต่อผู้ป่วยในภูมิภาคอื่นๆได้ทันท่วงที แนวปฏิบัติในการต่อต้านการรังแกสำหรับสถาบันการศึกษาได้รับพัฒนาขึ้นเพื่อสร้างสภาพแวดล้อม การเรียนรู้ที่ปลอดภัย และกลมกลืนสำหรับเด็กและเยาวชน แนวปฏิบัตินี้จะให้ข้อมูลอ้างอิง เชิงกลยุทธ์สำหรับสถาบันการศึกษาเพื่อสนับสนุนการริเริ่มต่อต้านการรังแกของพวกเขา ความคิดริเริ่มและบริการเหล่านี้มุ่งสู่การส่งเสริมและสนับสนุนความผาสุกทางจิตสังคมของชาวภูฏานทั้งหมด